ฉีดป้องกันทั้งหมด โดยให้
อี เอ เอ ก็คือโครงการเราอยู่ใกล้โบราณสถาน แต่ว่าเมื่อมีการปิดถนนเพื่อก่อสร้างเนี่ยแน่นอนครับการจราจรต้องติดขัดแน่นอน
ปรับปรุงถนนเป็นสี่ช่องจราจร มีช่องเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดทาง
ในส่วนตัวของผมนะครับที่จริงได้คุยกับทาง แขวงตลอดนะครับว่าวางแผนเราเห็น เราเห็น ความแออัด การขยายตัวของ ปัตตานีนะครับว่ามันจะขยายออกไปทางไหนเพราะฉะนั้นมันจะต้องมี ความสัมพันธ์การพัฒนาที่เจริญขึ้นของจังหวัดและการพัฒนาที่เป็น สาธารณูปโภคนะครับ infrastructure ทั้งหลายเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดความเจริญพร้อมๆกับความ อยู่ดีกินดีของประชาชน แล้วก็สนับสนุนทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจ นะครับเราคุยกันว่าจะทำยังไงให้ มัน อุบัติเหตุต่างๆมันมีบ่อยมาก ทางแขวงก็มีแนวทางที่จะเป็นถนน คู่ขนาน นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะฮะผมเข้าใจว่าที่เราวางแผนที่ทางแขวงวางแผนอยู่ก็ โน่นจะไปถึง ยะหริ่งนะสุวรรณไพบูลย์ก็เช่นเดียวกันผมก็รับการร้องเรียนถึงแม้ไม่เป็นไม่ได้เป็นสสที่สุวรรณไพบูลย์ที่ในเขตนะทางแขวงก็ควรได้รับทราบเช่นเดียวกันเพราะมันเกิด กรณีบ่อยครั้งเหมือนกันเพราะในการพัฒนาร่วมกันตรงนี้มันจะต้องได้รับการ ยอมรับเห็นตรงกัน ระหว่างผู้ที่จะพัฒนาก็คือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของว่าได้มีการพูดคุยโครงการอันนี้ อาจจะได้รับทราบจากทางแขวงที่อยู่ใน ในในโครงการที่จะขยายที่ตรงนี้ มาสักสองปีได้แล้วนะ ก็ได้รับทราบจากทางแขวงว่าแนวคิดที่จะทำให้ ประชาชนที่ตรงนี้ แล้วก็การจราจรอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยอย่างไร หน้าที่ของสสก็คือการที่เหมือนกับที่กะโลโบนะครับ หลายปีผมได้ทราบจากแขวงว่าช่วยพูดหน่อยว่าเพราะว่ามันอยู่ข้างข้างล่างอ่ะ มันเมื่อไหร่จะถึงสักทีหนึ่งถ้าไม่พูดมันก็อาจจะไม่ถึง ก็พูดอัลฮัมดุลิลละห์จากข้างล่างผมทราบจากแขวงว่ากระโดดขึ้นมาเป็นอันดับสี่ในตอนนั้นก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพราะฉะนั้นหน้าที่อันนี้อย่างที่ผมบอกถ้าหากว่าเข้าแผนจริงๆก็อยากจะให้ ปีหน้าถ้าหากว่าประชาชนอนุญาต การพัฒนาตรงนี้ได้ทุกภาคส่วนเห็นหน้าที่ของผมก็คือ จะคุยต่อยังไงจะจะไปเกี่ยวให้งบประมาณลงมาให้ได้ ได้พยายามพูดกับทางได้แจ้งนะเรียนตรงๆได้แจ้งให้อาจารย์วันนอทราบว่าโครงการนี้ อาจจะเป็น งบประมาณปีเจ็ดสิบบอกอาจารย์วันนอว่าช่วย ถ้าตรงนี้เข้ามาเนี่ยช่วย บอกว่าความจำเป็นของ จังหวัดปัตตานีของพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาซึ่งเป็นเส้นทางที่สำคัญสิบสองเนี่ยนะก็สำคัญมาก ก็หน้าที่ถ้าผ่านความเห็นซึ่ง ต้องขอขอบคุณทางด้านบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยครับที่ได้ไปดูในรายละเอียดพอสมควรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนอนุมัติถึงจะทำได้นะครับ หลายคนสะท้อนเสียงไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นทรัพยากรน้ำสิ่งที่เป็นทรัพยากรชายฝั่งสิ่งที่ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล นะครับ ซึ่ง เป็นห่วงดูแลกันทุกถ้าเราพยายามพูดอย่างนี้นะครับก็จะได้โครงการที่ กระทบกับเราน้อยที่สุดและจะให้ประโยชน์แก่เรามากที่สุด นะครับก็ก็คงในความเห็นอย่างนี้ขอดุอาให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแก่ปัตตานีนะครับขอให้ เกิดขึ้น ในในภาพที่ดีแก่จังหวัดปัตตานีเรานะครับเพื่อพวกเรา การทำมาหากินก็ดีการ ใช้ชีวิตก็ดีก็จะจะดีตามไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เสียงของท่านคือความหวัง อาจารย์วรวิทย์ บารูผู้กล้า พรรคประชาชาติสู้เพื่อปวงชน อาจารย์มาผู้แทนแห่งปัตตานี